สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆบ้าน YouTube นำกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้าเมื่อนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายงวดประจำของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง สองห้าหกสี่มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนเนาะจะเนาะว่าจะให้ตัวใดไปแน่จ้ารอบเช้าจ้าจะให้เด่น แปด เจ็ด วิ่งลูดจ้ารอบเช้าพ้นออกบน หนึ่ง สี่ หก สองตัวล่างออก สอง ห้า อันนี้จอยรุดไปเนาะจ้ะเนาะรอบเช้าจอยรุดไปจ้ะรอบบ่ายจ้ะรอบบ่ายจอยให้เด่น สอง หนึ่ง วิ่งลูดจ้ะผลสรุปรอบบ่ายบนออก แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด จอยรุดไปเนาะจ้า สาม เจ็ด นี่จอยให้รอบเช้าเนาะจ้ะเนาะเจ็ด สามจ้ะมาในรอบเช้าจ้ะแต่ว่าผลออกก็ออกมาออกมาในรอบบ่ายเนาะจ้ะเนาะสาม เจ็ดจ้ะสองตัวล่างรอบบ่ายออกหนึ่ง หก หนึ่ง หกจอยเข้าตรงๆจ้ะหนึ่ง หกจ้ามาตรงๆเนาะจ้ะเนาะรอบบ่ายจ้ะสองตัวล่างจอยเข้าตรงๆหนึ่ง หกแล้วก็มาเข้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งจ้าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่พี เอฟ ซี ที่ตามแนวทางนิเคอิเนาะจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้านิเคอิเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง เด่นเช้าจอยให้เด่นเจ็ดแล้วก็หกจ้าเด่นเสาเจ็ดหกวิ่งลูดจ้าเจ็ดมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปดหกจ้าหกศูนย์หกสองหกห้าหกเก้าเด่นบ่ายจ้าเด่นบ่ายจอยให้เด่นสี่สามวิ่งลูดจ้าสี่สามวิ่งลูดรอบบ่ายเนาะจ้าสี่มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดจ้าสี่แปดสามจ้าสามมีสามศูนย์สามสอง สามสี่ สามหกจ้ะสามหก ตัวเน้นจ้า หกห้า เจ็ดหนึ่ง สามหก สี่หนึ่ง อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้จดไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า เป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขบางครั้งอาจจะเข้ามาก บางครั้งก็อาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้าง จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าบ่สามารถรับรู้ได้ว่าตัวใดสิเข้าตัวใดสิหลุดจากคำนวณไปตามสูตรก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้า ถ้าชอบค่อยตามบ่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะจ้า ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปสวัสดีจ้า